ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดประธานจัดงานวันตำรวจแห่งชาติกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดทำบุญและมอบทุนการศึกษาบุตรข้าราชการตำรวจครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม ตุลาคม ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดและสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสหายานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพันตำรวจเอกประสานบุญเหมือนพันตำรวจเอกณัฐวัฒน์ทองใบพันตำรวจเอกวุฒิชัยอนันต์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด พันตำรวจเอกณรัตน์รัตนจินดาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพร้อมนายตำรวจข้าราชการตำรวจหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนชาวตราดร่วมในพิธีงานวันตำรวจแห่งชาติจังหวัดตราดโดยมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หลังจากนั้นเป็นการอ่านสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อเป็นการมอบนโยบายให้โอวาทในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนมีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจตราดจำนวน สามสิบห้า ทุนทุนละ สามพัน บาทเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าพัน บาทโดยมอบทุนให้กับบุตรของข้าราชการตำรวจที่ได้รับการคัดเลือกมาจากสถานีตำรวจภูธรต่างๆในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตราด สำหรับสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการส่งกำลังใจให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่และฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆด้วยความบากบั่นมุ่งมั่นอดทนตั้งมั่นในเจตนารมณ์สามประการ คือเป็นตำรวจที่ปกป้องเทิดทูนและจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นตำรวจมืออาชีพยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเป็นตำรวจที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังขอให้ตำรวจรับใช้ประชาชนผู้สุจริตอย่างเต็มกำลังความสามารถปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อดูแลตนเองและครอบครัวให้ดำรงตนอยู่ได้ในสังคมอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีมีความรักสามัคคีในหมู่คณะร่วมกันกระทำความดีให้เป็นที่ยกย่องของสังคมเป็นตำรวจของประชาชนอย่างแท้จริงสืบต่อไปครับ
ท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดตราด ท่านผู้พิพากษา
ปีนะครับวันที่ สิบสาม ตุลาคมก็เป็นวันตำรวจซึ่งเรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับเราก็จะมีการ ทำบุญร่วมกันของเจ้าที่ตำรวจในสังกัดนะครับเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลกับหน่วยงานรวมทั้งจะอุทิศส่วนกุศลผลบุญที่เราได้ทำมารวมทั้งความดีที่เราได้ประกอบมาให้กับพี่น้องซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ครับก็เมื่อสักครู่ก็ได้อ่านสารของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับท่านก็ฝากเอาไว้สามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือตำรวจจะต้องเป็นสถาบันที่เทิดทูน สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองนะครับตำรวจจะต้องเป็นตำรวจมืออาชีพ เพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสุดท้ายตำรวจต้องเป็นที่เชื่อมั่น เชื่อถือศรัทธาของพี่น้องประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนครับ